ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึงตัววนซ้ำใน Python เราจะอธิบายแนวคิดพื้นฐานของตัววนซ้ำ วิธีสร้างตัววนซ้ำแบบกำหนดเอง และวิธีใช้งานร่วมกับไลบรารีมาตรฐานของ Python อย่างครบถ้วน การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น ใน Python ตัววนซ้ำ Iterator เป็นกลไกพื้นฐานสำหรับประมวลผลสมาชิกของคอลเลกชันเช่น List Tuple และ Dictionary ทีละตัว ตัววนซ้ำคือวัตถุที่สามารถคืนค่าสมาชิกทีละตัวได้ ใน Python วัตถุจะถือว่าเป็นตัววนซ้ำถ้ามีเงื่อนไขต่อไปนี้ครบสองข้อ มีเมธอด iter ซึ่งคืนค่าตัวเอง มีเมธอด next ซึ่งคืนค่าสมาชิกถัดไป เมื่อไม่มีข้อมูลจะคืนค่าอีกจะส่งข้อผิดพลาด stop iteration ในโค้ดนี้ฟังก์ชัน iter ถูกใช้ในการแปลง list ให้เป็น iterator และฟังก์ชัน next ถูกใช้ในการดึงและแสดงแต่ละองค์ประกอบทีละรายการ Iterable Iterable คือวัตถุที่มีเมธอด iter และสามารถใช้งานในลูป for ได้ List และ Tuple เป็นตัวอย่างของ Iterable โค้ดนี้เป็นตัวอย่างของการรับ iterator จาก iterable เช่น list และดึงองค์ประกอบตามลำดับโดยใช้ next โค้ดนี้ยืนยันว่า num เป็น iterable แต่ไม่ใช่ iterator ในขณะที่ it ที่ได้มาจาก iter num เป็น iterator Loop for ใน Python ทำงานภายในดังนี้ ดังที่แสดง loop for ใช้ตัววนซ้ำโดยอัตโนมัติเมื่อวนซ้ำข้อมูล คุณสามารถสร้างตัววนซ้ำแบบกำหนดเองได้โดยใช้คลาส โค้ดนี้กำหนด iterator แบบกำหนดเองที่นับถอยหลังโดยใช้คลาส countdown และพิมพ์ตัวเลขตั้งแต่ สาม ถึง หนึ่ง ด้วยลูป for Generator Generator มีหน้าที่คล้ายกับตัววนซ้ำ สามารถสร้างตัววนซ้ำได้อย่างกระชับและง่ายขึ้น โค้ดนี้กำหนดฟังก์ชัน Generator ที่นับถอยหลังโดยใช้ yield และพิมพ์ตัวเลขตั้งแต่ สาม ถึง หนึ่ง ด้วยลูป for มีความแตกต่างดังต่อไปนี้ระหว่าง Iterator Class และ Generator Function ความแตกต่างในการนิยาม ตัววนซ้ำถูกนิยามโดยการเขียนเมธอด iter และ next ด้วยตนเอง ในทางตรงข้าม Generator เป็นเพียงฟังก์ชันที่ใช้คีย์เวิร์ด yield จึงทำให้โค้ดกระชับและเรียบง่ายกว่า ความแตกต่างในการจัดการสถานะ สำหรับตัววนซ้ำ คุณต้องจัดการสถานะและความคืบหน้าด้วยตนเองโดยใช้ตัวแปร แต่ Generator จะเก็บสถานะไว้ภายในโดยอัตโนมัติ ลดภาระในการจัดการ ความอ่านง่ายของโค้ด ตัววนซ้ำมักจะซับซ้อนเพราะต้องมีหลายเมธอดและต้องจัดการสถานะเอง ในขณะที่ Generator ใช้ไวยากรณ์ง่าย ทำให้เข้าใจได้ง่ายแม้กระทั่งผู้เริ่มต้น itertools เป็นไลบรารีมาตรฐานของ Python ที่มีเครื่องมือทรงพลังสำหรับทำงานกับตัววนซ้ำ มันยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ เช่น Cycle Repeat Chain Islist และ T กรณีการใช้งานของ Iterator ประกอบด้วยสิ่งต่อไปนี้ การอ่านไฟล์ทีละบรรทัด อ่านข้อมูลทีละบรรทัดจากไฟล์โดยใช้ตัววนซ้ำ ประมวลผลข้อมูลด้วยหน่วยความจำอย่างมีประสิทธิภาพ ประมวลผลข้อมูลปริมาณมากแบบเรียงลำดับทีละรายการ สร้างลำดับค่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ใช้ฟังก์ชันอย่าง itertools count ด้วยการใช้ตัววนซ้ำ คุณสามารถประมวลผลข้อมูลปริมาณมากทีละรายการอย่างประหยัดหน่วยความจำ จัดการสถานะได้ดีขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพของโปรแกรม คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม ยู อาร์ แอล ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามช่องและตรวจสอบวิดีโอใหม่ของเรา